สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโตโยต้าแม่ลูกค่ะ ดิฉันเซลฮารุค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเซลอิมครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูรถที่ขึ้นชื่อว่าประหยัดและคุ้มค่าที่สุดของ โตโยต้าคันหนึ่งครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นรุ่นไหนเนี่ย ไปชมกันได้เลยครับ และรถที่เรากำลังพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเจ้ายาริส เอทีฟ คันที่อยู่ข้างหลังเรานี่ครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันประหยัดยังไง วันนี้พวกเราจะพาไปพิสูจน์กันครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เรามีภารกิจไปส่งรถที่จังหวัดไหนครับ
ปราจีนบุรีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาจะประหยัดแค่ไหน
ใช่ครับ
สมรรถภาพ
ใช่ครับ
สมรรถภาพ
สมรรถภาพ
เขาจะเป็นยังไง เพราะว่าลูกค้าบางท่านมีความกังวลว่าเครื่องยนต์พันสองจะขับทางไกลได้ไหม เดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันเลยค่ะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ ระยะทางนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ เรามาดูครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยของเขาอ่ะจะประหยัดจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คความเรียบร้อยของรถก่อนที่เราจะไปส่งมอบกันดีกว่าครับ
เจ้ายาริส เอทีฟ คันนี้นะคะ มาพร้อมไฟหน้า multi reflector ที่ให้แสงสว่างในยามค่ำคืน ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ที่ให้ความสวยงามโดดเด่น เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ เจ้า เอทีฟ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้กำลัง เก้าสิบสอง แรงม้า จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ไอ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า คันนี้เราได้ติดตั้งเบ้ามือจับกันรอยให้ลูกค้าด้วยนะคะ มาดูภายในกันค่ะ ระบบเครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม พร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ และยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัย กล้องบันทึกหน้ารถความละเอียดสูงพร้อมเมมโมรี่ ภายในจะเป็นเบาะผ้า ข้อดีคือไม่อมความร้อน ห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่มาพร้อมถาดวางของท้ายรถ
ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ คันนี้นะครับให้ถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดลูกเลยครับ
โอ้โห
อืม
ค่อนข้างจะให้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ รถคันเล็กๆแบบนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ราคาก็ประหยัดด้วย
ใช่ครับ ประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งเรื่องของราคา เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ใช้รถรุ่นนี้ มีแต่คำว่าประหยัดกับประหยัดครับ
อือหือ คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ สายอีโก้คาร์ทั้งหลาย
<laughs> และยังมีออปชันอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เรายังไม่ได้พูดถึง ถ้าพูดวันนี้เนี่ยไม่จบแน่นอนครับ เพราะเราต้องรีบไปส่งรถ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้เราจบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะประหยัดอย่างที่พวกเราพูดกันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปพบกันอีกทีตอนที่ถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็พร้อมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปแวะเติมน้ำมัน ให้ลูกค้าก่อนนะครับ เจ้า Ativ คันนี้เนี่ยสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้า แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง แล้วก็รวมถึง อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ อ่า เอา เก้าห้า หนึ่งพัน ครับ ครับ สภาพรถที่เราเอาไปก็เก่าหน่อยนะครับ นะครับ อ่ะ อันนี้เติมพันหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมด โอเค คันนี้นะครับ มันจะมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ ขณะที่เราจอดติดไฟแดงเพื่อประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาแบบติดไฟแดงเงี้ย เครื่องยนต์มันจะหยุดทำงานให้อัตโนมัติเลย แล้วพอเรา ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ เครื่องยนต์ก็จะกลับมาสตาร์ท แล้วก็ไปต่อได้เลย แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยจะขออนุญาตปิดไว้ จะบอกว่าช่วงล่าง Ativ คันนี้มันจะแบบมีความนุ่มแล้วก็หนึบอยู่ในตัวด้วยนะครับ มันจะแบบว่าไม่นุ่มเกินไปจนย้วย เวลาขับความเร็วสูงเนี่ยมั่นใจได้เลยครับ นี่ครับเวลาเปลี่ยนเลน เห็นไหมฮะ เปลี่ยนเลนได้แบบคมแล้วก็ทันใจมากเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้ว ที่จริงเราจะสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยแบบว่าออกรถเป็นยังไงออกง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ทันเพราะว่าถ้าเกิดเราสัมภาษณ์เราอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะทันเคอร์ฟิวแน่นอน ก็เลยเดี๋ยว อ่า เรื่องโปรโมชั่นเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อย inbox มาถามก็ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ทันจริงๆครับต้องขอโทษด้วยไม่ได้สัมภาษณ์ใครเลย <laughs> อันนี้ก็คือกำลังรีบเร่งขับรถกลับอยู่ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ผมต้องรีบกลับให้ทันช่วงเคอร์ฟิวนะครับ น่าจะเวลาสามทุ่มเนาะเคอร์ฟิวอ่า แล้วก็ อีกอย่างก็คือ เราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะแบบไม่สัมผัส ใกล้ชิดลูกค้าเกินไปนะครับ เพราะว่าลดความเสี่ยงด้วยเนาะ ทีนี้เรื่องโปรโมชั่น ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ ว่า มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างเนี่ย inbox มาก็ได้ครับ แล้วก็อย่างของลูกค้าเคสนี้นะครับ เขาได้สิทธิ์ก็คือสิทธิ์ ดาวน์ศูนย์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ แค่ใช้แค่เงินจอง ห้าพัน บาท แล้วทีนี้พอเราได้ป้ายขาวเนี่ย มันจะได้คืนด้วยนะครับ สามพัน บาท และอีก สองพัน บาทเนี่ยจะได้เป็นคูปองน้ำมันมานะครับ สองพัน บาท ตอนนี้ผมก็รีบขับรถอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกดูสิครับ ฝนตกค่อนข้างหนัก เดี๋ยวจะไม่ทันเคอร์ฟิวครับ ผมขอขับรถก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ inbox มาได้ครับ ถามผมได้ตลอดมาไม่ต้องเกรงใจครับ เรียบร้อย จบภารกิจวันนี้ครับ กลับมาเอาของที่โชว์รูมแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ไปแล้วครับ